สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับครูปูนะคะ ในเรื่องของวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะครูปูจะสอนในเรื่องการเขียนรายงานนะคะ นักเรียนนะคะ เราเรียนผ่านมาตั้งแต่ป .1 ป .2 ป .3 ป .4 เทอมนี้คือเทอมของป .4 เราเคยมีการเขียนรายงานที่คุณครูเขามอบหมายไหมคะ บางคนอาจจะแบบว่าจำได้ บางคนบอกว่าวิผมจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ครูปูนะคะจะพาสอนในเรื่องของการเขียนรายงานให้กับพวกเรานะคะ หลักการเขียนรายงานมียังไงบ้าง เราไปดูกันต่อในคลิปวิดีโอของครูปูเลยนะคะ
ค่ะเรามาดูต่อในเรื่องของวิธีการเขียนรายงาน ครูรู้นะว่านักเรียนทุกคนนะคะ เคยเขียนรายงานกันไปแล้ว เอ๊ะมีใครตอบครูได้ไหมคะ ขั้นตอนการเขียนรายงานประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรคะ การเขียนรายงานมีอะไรบ้าง ต้องมีชื่อเรื่องก่อน สิ่งที่เราสนใจ แหล่งข้อมูลใช่ไหมคะ แล้วก็เนื้อเรื่องโครงเรื่องอะไรบ้างคะ แต่เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำรายงานนั่นเอง มาดูขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง 1 การเลือกหัวเรื่องนะคะ ที่เราศึกษาหรือสิ่งที่เราสนใจนะคะ การสำรวจแหล่งนะคะ หรือสารสนเทศนั่นเอง การกำหนดโครงเรื่องนะคะกำหนดแหล่งข้อมูล ค้นหา แล้วก็อะไรคะ รวบรวมจดบันทึกโครงเรื่อง เรียบเรียงรายงาน การทำบรรณานุกรม การจัดส่วนประกอบต่างๆของรายงาน แล้วก็สุดท้ายคือการทำรูปเล่มนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูการเลือกหัวข้อเรื่องหรือกำหนดชื่อเรื่องนั้น เราควรเลือกในเรื่องสิ่งที่เราสนใจที่ครูได้พูดไปแล้ว แล้วก็สิ่งที่ตัวเองมีความรู้อยู่บ้าง ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้เลยนะคะ อย่างเช่นเราทำในเรื่องของอะไรคะ โควิด หรือสำนวนไทย หรือเรื่องราวของวรรณคดีวรรณกรรมต่างๆ นิทานอีสปอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็สามารถศึกษาซึ่งเราได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ ต่อมามาดูการศึกษาค้นคว้าข้อมูลเราต้องศึกษาโดยการบันทึกลงในแบบบันทึกนะคะ แบบบันทึกนี้เป็นแบบไหน เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะแล้วก็มีหัวข้อรายละเอียดของแหล่ง แล้วก็เพื่อจะทำในการอ้างอิงนั่นเองนะคะ จากเราได้ชื่อเรื่องไปแล้วนะคะ แหล่งข้อมูลไปแล้ว เราก็มาดูวางโครงเรื่อง วางโครงเรื่องเราจะวางยังไง คือวางในเรื่องของ 1. การตั้งชื่อของรายงานเนื้อหาแบ่งออกเป็นส่วนประกอบก็คือเนื้อหาแต่ละบทนะคะ 2. ชื่อเรื่องความสั้นยาวกระทัดรัดนะคะ 3. หัวเรื่องนะคะ ต่อมาคือโครงเรื่องต้องเขียนอย่างเป็นระบบแล้วก็สะดวกแก่การอ่านนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมาเรามากำหนดจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายของเราเขียนในการขอบเขต หรือครูอาจจะกำหนดให้ว่าจุดมุ่งหมายของเราเพื่ออะไร เพื่อเป็นการศึกษาหาความรู้หรือเพื่อที่จะนำไปให้คนรุ่นน้องได้ศึกษาต่อนั่นเองนะคะ ค่ะเรามาต่อด้วยการรวบรวมข้อมูล เราจะมีเอกสารบางทีอาจจะไม่พอนะคะ เราอาจจะมีการภาคสนามคือลงไปสัมภาษณ์ อย่างเช่นครูให้ทำในเรื่องของประวัติของแต่ละชุมชนของเรา เราจะศึกษารายงานตรงนี้อาจจะไม่ได้ อาจจะลงภาคสนามหรือสัมภาษณ์บุคคล คนเฒ่าคนแก่ที่คนรุ่นก่อนเรา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาคือการบันทึกข้อมูล การบันทึกข้อมูลก็คือเราต้องรู้ว่าบันทึกตรงนั้นนะคะ บันทึกยังไง คือบันทึกในเรื่องของ จดนั่นเอง เพื่อที่จะทำมาเป็นอ้างอิงหรือการเขียนบรรณกรมข้างหลังด้วยนะคะ ต่อมาพอได้แลกข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างได้ข้อมูลรวบรวมมาเรียบร้อย เราก็จะมาวิเคราะห์ข้อมูลว่า อันไหนที่น่าเชื่อถือเข้าเกณฑ์หรือเป็นจริงในปัจจุบันเราก็เลือกในส่วนนั้นมานะคะ ว่าอันไหนจริงหรือเท็จเพียงไรเราก็ต้องมีการวิเคราะห์กันนะคะ พอได้ข้อมูลรวบรวมมาแล้วเราก็จะมาวางโครงเรื่องนะคะ โครงเรื่องคือยังไง วางเหมือนโครงเรื่องนะคะ ว่าเราควรจะทำยังไง ก็คือรูปแบบของรายงานมีส่วนประกอบแล้วเราก็จะมาวางโครงเรื่องว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังตามขั้นตอนนั่นเองนะคะ อันสุดท้ายท้ายสุดองค์ประกอบของรายงานเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกัน คือส่วนต้นของรายงานก็จะประกอบไปด้วย ปกนอกปกในคำนำสารบัญหรืออาจจะมีสารบัญภาพในสิ่งที่เราไปสัมภาษณ์หรือภาคสนามนั่นเองนะคะ พอต่อมาส่วนเนื้อเรื่องก็จะมีบทนำนะคะคำนำหรือเนื้อเรื่องแล้วก็บทสรุปนะคะ อันสุดท้ายของรายงานนะคะ ก็จะมีบรรณานุกรมภาคผนวก ภาคผนวกนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่เราไปค้นคว้ามานะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของดัชนีตรงนี้ก็อาจจะเป็นแผนภูมิแท่งแผนภูมิกราฟในแบบรูปแบบของแบบสอบถามนั่นเองนะคะ ค่ะในเรื่องของการเขียนรายงานของครูปูวันนี้นะคะ เราก็จบเพียงเท่านี้ วันนี้เราจะไม่มีการบ้านอยู่ตามเคยนะคะใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงสามารถสอบถามครูได้นะคะสำหรับวันนี้ครูขอฝากในเรื่องของการอ่านหนังสือการเตรียมความพร้อมในการมาโรงเรียน รักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูปูสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะเป็นไงบ้างคะเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเขียนรายงานกันไปแล้วหวังว่านักเรียนคงนำไปใช้ในแต่ละรายวิชาต่างๆเราได้นะคะเพราะว่าในบางวิชาอาจจะมีการเขียนรายงานให้พวกเราได้โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยนะคะเดี๋ยวครูจะมีการเขียนรายงานให้นะคะหลังจากนั้นแล้วนักเรียนก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือเอาไปเขียนในระดับต่อๆไปเพื่อในแต่ละระดับก็จะมีการเขียนรายงานนั้นด้วยแล้วก็นำในชีวิตประจำวันของเรานะคะสำหรับวันนี้ครูปู สวัสดีค่ะ